ค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะ โอไฮโอโกไซมัสค่ะ ทักทายจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นก็ประมาณ 8 โมงเช้าค่ะ ออกไปทำงานเหมือนเดิมค่ะวันนี้ ถึงจะเป็นวันหยุดของทุกๆคนนะคะ ที่ไปอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นก็หยุดยาวถึงวันนี้ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดสุดท้ายของเขานะคะ แต่ว่าสีทำงานก่อนค่ะ วันนี้บริษัทเปิดวันนี้นะคะ คนจนไม่ว่างค่ะ นี่ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ บรรยากาศข้างทางเอามาให้ดูนะคะ บรรยากาศข้างทางก็ประมาณนี้ค่ะ ก็ ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นก็ ดำข้าวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำนาแล้วค่ะ แต่กลางคืนก็ยังอากาศหนาวเย็นอยู่นะคะ ปลูกผักไว้ก็แตงกวาปลูกไว้ มันเหี่ยวแบบไหนบอกไม่ถูกค่ะ มันหนาวกลางคืนแต่กลางวันมันร้อนนะคะ มันก็เลยไม่สบายหรือเปล่ายังไม่เข้าใจเลยค่ะ อย่าบอกว่ามันจะต้องตายทั้งแผงเลยค่ะ ต้องซื้อใหม่อีกนะคะ บรรยากาศที่ญี่ปุ่นตอนนี้ก็ เขียววันนี้นะคะ ลมพัดแรงค่ะ แต่ว่าอยู่ที่ 25 องศานะคะ แต่ลมพัดเย็น ลมพัดแรงค่ะ ถือว่ามีลมแรงเลยล่ะค่ะ แบบ ตัวหนอนออกเดินทางกันแบบสบายๆอะค่ะวันนี้ ร่วงจากกิ่งไม้ บรรยากาศประมาณนี้เลยค่ะ โรงงานทุกบางโรงงานก็ยังไม่เปิดนะคะ บางโรงงานก็เปิดแล้วค่ะ เริ่มทำงานวันนี้ก็มี วันนี้วันหยุดวันสุดท้ายก็มีค่ะ เนี่ยค่ะ โรงงานนี้ก็เป็นโรงงานขยะนะคะ โรงงานขยะ เก็บขยะ เผาไฟค่ะ เปิดแล้ววันนี้นะคะ ข้างทาง เราก็ดูข้างทางไปเรื่อยๆค่ะ บรรยากาศเหมือนเดิมค่ะ อากาศครึ้มวันนี้ลมพัดแรง ก็ถือว่าลมพัดแรงค่ะ ก็ว่าจะไปหาแม่ย่าสักหน่อยค่ะนะ ไม่ได้ไปหาแม่ย่าเลยค่ะ แม่ย่าก็ไม่ค่อยจะดีแล้วค่ะ 82 แล้วอะเป็นแบบขับรถไปไหนไม่ได้แล้วค่ะ มือสั่น ครั้งแรกที่เห็นว่ามือข้างเดียวมือข้างขวาสั่นนะคะ แต่ตอนนี้สั่นทั้งสองข้างก็คือขับรถไม่ได้แล้วค่ะ มันอันตราย ขับรถไม่ได้เลย ออกไปซื้อของไม่ได้เลยค่ะ ก็ไม่ได้เข้าไปดูแกเลยค่ะ เดี๋ยววันหลังเข้าไปดูแล้วจะถ่ายวิดีโอมาให้ดูนะคะ จะถ่ายวิดีโอมาให้ดูว่าเป็นยังไงค่ะ ค่ะ โอเคนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันจันทร์นะคะ สุขภาพแข็งแรง ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ประเทศไทยร้อน ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ เส้นทางก็ประมาณนี้ค่ะ เหมือนเดิมไม่มีอะไรมาให้ดูนะคะ อยากจะลง Facebook อยากจะทำงานเกี่ยวกับ Facebook เหมือนกันค่ะ แต่มันก็มีกิจวัตรประจำวันเหมือนเดิมทุกวันนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากติดตาม Facebook ของครูฮาร่า SrisuwanKuwahara ด้วยนะคะ สาวพิจิตรชีวิตต่างแดนค่ะ สวัสดีค่ะ